สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุรุจิธิ ชื่อเล่นชื่อน้องกัปตัน วันนี้ผมจะมาประกวดร้องเพลง ปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้นขอมอบให้กับผู้ว่าชาชาติสิทธิพันธ์ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้องน้องหนูชื่ออะไรนะลูกชื่อเล่น
กัปตันครับ
น้องกัปตัน กัปตันหนูอยู่โรงเรียน
วัฒกรรมครับ
อยู่โรงเรียนวัฒกรรม โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
ตำรวจครับ
อยากเป็นข้าราชการตำรวจนะฮะอันนี้ก็คือความใฝ่ฝันตอนที่เป็นเด็กนะฮะ เพลงปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้นนะฮะเป็นเพลงที่ มอบให้กับผู้ว่าชัชชาติใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าพร้อมวันเด็กแห่งชาติปีนี้เดี๋ยวผู้ว่าท่านจะเห็นว่าเด็กอยากจะขึ้นไปร้องเพลงให้ท่านนะในบนเวทีของ ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงพร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับ
กับขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้อง
กัปตันนะ
น้องกัปตันอ่ะหนึ่งสองสาม
ตื่นเช้ามาเห็นฝ่ายรักษาความสะอาด เก็บปัดกวาดเศษขยะริมถนน อาจารย์เดินมาทักทายสวัสดีทุกคน เรากวาดถนนทุกคนทำงานด้วยใจ เมืองกรุงเทพของเราจะน่าอยู่ สองมือชูกาต้นไม้ปลูกลงไป มองเห็นป่าดูร่มรื่นเขียวสดใส รวมแรงรวมใจ ทุกฝ่ายสู้ไปด้วยกัน ปลูกป่าเรามาช่วยกันปลูกป่า ทำจิตอาสาเข้ามาสานฝัน ปลูกป่าล้านต้นประกอบให้ลูกหลานเล่งมือแข่งขันสู้กันเดินเข้าไป ปลูกป่า
เชิญปลูกป่า
ช่วยกันปลูกป่า พ่อแม่ลูกช่วยกันปลูกต้นไม้ ได้ล้านต้นก็ความให้ปลอดภัย มวลพิษร้ายต้องทำลายด้วยการปลูกป่า มวลพิษร้ายต้องทำลายปลูกไม้ล้านต้น
ลายต้องทำลายปลูกไม้ล้านต้นครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้องชื่ออะไรนะลูก
กัปตันครับ
น้องกัปตันนะ มวลพิษร้ายต้องทำลายโดยการปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้นนะ ให้กับพื้นที่สีเขียวของกทมวันนี้นะเรามาถ่ายทอดสดที่สวนห้าสิบพรรษามหาจักรีสิรินธร ครับก็เป็นกำลังใจให้น้องกัปตันนะ ผู้ที่ให้คะแนนก็คือผู้ที่ ดูนะแล้วก็จะให้คะแนนผ่าน Facebook คนไทยทั้งประเทศที่เห็นหนูวันนี้ก็จะกดไลค์ก็จะเป็นคะแนนหนึ่งครั้ง กดถูกใจก็จะเป็นคะแนนหนึ่งครั้ง กดแชร์ก็จะเป็นคะแนนหนึ่งครั้ง คอมเมนต์ก็จะเป็นคะแนนให้หมดนะก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะช่วยกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะมันจะเด้งที่หน้าเพจของเรา นะการประกวดร้องเพลงเราจะประกวดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมที่ สิบสาม จะเป็น วันเด็กแห่งชาตินะฮะก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะที่เล่น Facebook นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอะไรนะลูกน้องชื่อ
กัปตันค่ะ
น้องกัปตันครับอ่ะสวัสดีสวยๆลูกสวัสดีสวยๆครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองสวัสดีครับ
ค่ะ